เข้าปากความยากก็จะแม่นบ่มี เด้อนางเด้อ อะไรอิเล็กทรอนิกส์ทำไมมันราคาถูกจังล่ะช่างวิทย์ เห็นตามเว็บไซต์ออนไลน์ทำไมมันถูกจังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทำไมมันถูกเหลือเกินเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันถูกเหลือเกิน ถ้ามันมีเว็บไซต์ออนไลน์เหมือนทุกวันนี้มันก็คงจะดีตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะทำไมมันแพง นะครับ เพื่อนหลายคนก็อาจจะสงสัยในส่วนของตรงนี้ซึ่งผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ และผมก็คิดเอาเองนะครับนะ <laughs> คิดเอาเอง ผมคิดเอาเองว่าแบบนี้นะเพื่อนจริงๆแล้วราคาอุปกรณ์อะไรอิเล็กทรอนิกส์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่เราใช้กันอยู่เดี๋ยวนี้ ราคามันก็เหมือนเดียวนี้แหละครับ มันถูกแบบเดียวนี้แหละครับ แต่ว่าการนำเข้ามานะจากจีนมาถึงไทยนี่มันไกลมันต้องขี่เรือมาหลายวันนะนั่งเรือมาหลายวันนะค่าขนส่งมันอาจจะแพงขึ้น นะครับ แล้วทีนี้พอมันมาถึงด่านไทยครับมันกี่ด่านแล้วครับทีนี้ ด่านภาษีครับแล้วก็ด่านร้านค้า เพื่อนครับ ด่านร้านค้านี่สำคัญนะครับ ร้านค้ารายใหญ่ ก็เอากำไรไป ร้านค้ารายกลางก็เอากำไรไปร้านค้ารายเล็กรายปลีกย่อยอะไรต่างๆก็เอากำไรไปค่าขนส่งไป กว่าจะถึงเรานี่ตัวนี้50 บาทครับเพื่อน ต้นทุนมันอาจจะแค่สลึงเดียวก็ได้ แต่วิทย์พวกนี้ นะครับ พอมันมีเว็บไซต์ออนไลน์เกิดขึ้นแล้วเนี่ย พ่อค้าคนกลางหลายๆกลางหายไป มันก็เลยถูกลงครับเพื่อน ขนาดนั้นยังมีกำไรนะครับ เพื่อนสังเกตไหมฮะร้านขายอะไรนี่ส่วนมากจะได้สร้างตึกสุคนนะดิ สร้างตึกสุคนว่าเจ้าไปเบิ่งร้านขายอะไรไอ้มิตรร้านใหญ่ๆสร้างตึกว่าสั่น ซุ่มสร้างนี่หัวหยองหัวหยองเขาหัวล้านเขาก็บ้องนั่น บวกค่าแรงก็จริงแต่มันเป็นบวกค่าแรงมีค่าใช้จ่าย ซุ่มสร้างก็เลยยังถูกอยู่คือเก่าแต่ว่าร้านขายอะไรได้สร้างตึกเจ้าไปสังเกตรวดได้สร้างตึกสุคนผู้ขายอะไรนั่น แสดงว่าต้นทุนมันสลึงเดียวนึงมาจักเนี่ยได้มาเนี่ยมาขายให้ข่อย50 บาทเนี่ย สวิตเนี่ย นะครับ อย่างเงี้ย ไปซื้อนี่600 700นี่ สั่งเว็บไซต์ออนไลน์กี่ร้อยวะเนี่ย แต่ก็ต้องเสี่ยงเลยนะครับ สั่งเว็บไซต์ออนไลน์ซื้อมา2 วันใช้ไม่ได้นะครับ ว่าไป เราเข้าปากแล้วว่าไง สินค้าที่ผลิตออกมาทำไมมันถูกมันเป็นแบบนี้เพื่อนสมมุติว่าเรามีเงินนะเราจะสร้างผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งอย่างเช่นตัวนี้นะเพื่อน เราอยากสร้างนะ เพื่อนก็เอาเงินไปให้บริษัทผู้รับสร้างตกลงราคากัน สมมุติว่า สร้างแสนตัวแสนอัน เป็นเงินกี่ล้านก็ว่ากันไปนะ แล้วเพื่อนก็จ่ายตังค์เพื่อนก็ได้สินค้าอาจจะได้สินค้าตัวนี้ในจำนวน100,000ตัว ทีนี้เขาก็ผลิต สายพานการผลิต เอาผลิตไป แสนตัวผลิตเสร็จภายในเที่ยงวันครับเพื่อน พอผลิตเสร็จภายในเที่ยงวันแล้วครับสายพานการผลิตมันจะหยุดไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะเอาบล็อกใหม่มาทำเอาบล็อกใหม่มาทำแล้วก็มาเซตเครื่องเนี่ยก็เซตกลางคืนไงครับเพราะว่าทำงานกลางวัน แต่สายพานผลิตมันต้องผลิตไปเรื่อยๆครับ ออเดอร์เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าแสนตัว เสร็จเที่ยงวันนะครับ จนถึงประมาณสัก4 ทุ่มครับเพื่อน สายพานการผลิตหยุดทำการผลิต นั่นก็หมายความว่ามันจะมีสินค้าแบบเดียวกันนี่ อยู่ในสต็อกของผู้ผลิตครับ ทีนี้แล้วนะครับ ของถูกกำลังจะมาแล้วเพื่อน เพื่อนก็ได้สินค้าประเภทนี้มาแสนตัวเพื่อนก็ขายขายขาย เพิ่งขายเสร็จเพิ่งขายหมดไป50,000ตัวครับเพื่อน สินค้าที่มันอยู่ในสต็อกของผู้ผลิตนะ ทีนี้มันเริ่มล้นสต็อกแล้วมันเริ่มไม่มีที่เก็บผู้ผลิตนะครับ ที่ผลิตไว้นะครับที่มันเกินสต็อกของเพื่อนที่มันเกินออเดอร์ของเพื่อนเขาจะเอาออกมาเลขายครับเพื่อนทีนี้เอาออกมาเลขายเลยครับ อาจจะติดยี่ห้ออื่นหรืออาจจะไม่มียี่ห้อหรือจะมีผู้ไปประมูลมาสินค้าแบบเดียวกันกับของเพื่อนเลยครับแต่ต่างยี่ห้อไปครับ ก็กลายเป็นของเทียมไป ของเลียนแบบไปแต่จริงๆแล้วผลิตมาพร้อมกันนั่นแหละครับ ขายถูกลงครับเพราะว่าเขาโละสต็อก โละสต็อกนี่ผู้ผลิตก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรล่ะครับก็โละทิ้งไป ไปประมูลมาครับแล้วทีนี้ว่าติดสลากใหม่ ขายในราคาถูกครับสินค้าราคาถูกก็มาอย่างนี้แหละครับ บางทีมันเก็บไว้ในสต็อกนานครับเป็นสินค้าเก่าเก็บ8 ปีครับเพื่อน8 ปียังไม่ได้ออกมาขายครับพอเอามาขายแล้วแบตมันเสื่อมแล้วที่อยู่ข้างในนี่ครับ กลายเป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ อย่างที่เราได้เจอกันอยู่ในนี้นะครับ สินค้าแบบเดียวกันตัวหนึ่งดีตัวหนึ่งไม่มีคุณภาพ นะครับ แล้วมันก็ยังมีสินค้าที่ถูกคัดเกรดนะครับ การผลิตสายพานการผลิตแสนตัวเทสแล้วแอมมันไม่ได้เตะออกใส่เข่งเตะออกใส่เข่งไว้ว่าเถอะไปเป็นของเกรดหลอยถ้วย แล้วทีนี้ ไปประมูลมามีผู้ไปประมูลมาขายครับ สินค้าเกรดโรยถ้วย ผมก็เลยได้มีโอกาสได้ซ่อมอุปกรณ์แบบนี้ ในสภาวะที่ยังใหม่อยู่ใช้3 วันแล้วใช้ไม่ได้เนี่ยผมยังได้ซ่อมนะครับเป็นอย่างนั้น เว้าไปทั่วทีป เว้าไปทั่วทีปแล้ว นะครับ บางทีสินค้าบางอย่างนะครับที่เขาทำมาเนี่ยเขาทำแบบศรีธนญชัยแบบเสี่ยงเมียงว่าต่อไป ผลิตออกมา เหมือนจะใช้ได้แต่สุดท้ายแล้วปลอมตั้งแต่เริ่มการผลิตกับเพื่อนเยอะแยะไปนะครับทุกวันนี้ ซื้อก็ต้องซื้อจากแหล่งที่มีคุณภาพน่าเชื่อถือได้ยังว่าอีกอยู่โอ้ยอยากไหล มันสุอย่างสุแนวนะไอ้สิเบิ่งอยู่บ่ในการสอบมันซุ่มจังซี่ก็ได้เบาแว่งๆอยู่นี่ เนี่ยไอ้แบต6ก้อนนี่ยังหนักกว่าเนี่ยเอาจริงๆทีนี้มันจะมีแบตกี่ก้อนวะเนี่ย มันบอกว่าลิเธียมไอออนอยู่นั่น เอาเดี๋ยวค่อยดูการซ่อมมันในคลิปถัดไปเดี๋ยวนี้ซ่อมแอมนะเนี่ย ซ่อมแอมได้เปลี่ยน MOSFET ไป นี่ก็เปลี่ยนฟิวไปนี่กำลังจะทำการเปลี่ยน volume เลยนะแอมเขียวตัวนี้ นะครับมันก็เป็นอย่างนั้นครับ เมาแล้วเว้าอะไรบ่ได้เมายังไม่ได้เมานะครับ ผมไม่ได้ดื่มสุรานะ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นดื่มสุราไม่ดีครับไม่ดีต่อสุขภาพเลย ทีนี้ มันก็จะมีสินค้าประเภทที่ว่า สินค้าที่ตั้งใจนะทำมาหลอกนะเพื่อนนะอะไรที่ทำมาหลอกนะครับภายในแพ็กเกจนี้เราไม่รู้เลย ว่าเนี่ย พวกทรานซิสเตอร์พวกอะไรพวกนี้ เกรดต่ำผลิตออกมาเป็นเกรดต่ำนะครับพอเกรดต่ำแล้วขายมาในราคาถูกแสนถูกเลย ทีนี้ผู้ค้าอะไรก็ เอามาขาย ช่างก็ไปซื้อมา พอซื้อมาแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปซื้อเยอะ เราอย่าเพิ่งไปซื้อเยอะไปซื้อมาตัวสองตัวก่อน แล้วทีนี้เอามาวัดเกรดดูเอามาวัด ค่าอัตราขยายค่าทนแรงแอมอะไรต่างๆน่ะ ถ้ามันผ่านแล้วเนี่ย เราค่อยไปสั่งซื้อมาเก็บไว้ในสต็อกเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยเนี่ย เพราะว่าเราไม่รู้ไงมันอยู่ในแพ็กเกจอยู่ข้างในแล้วทีนี้ทางร้านเขาไม่ได้ให้ถือเครื่องมือเข้าไป อะไรเครื่องมือจาก เนี่ยป้าออสให้มา เขาไม่ได้ให้เอาเครื่องมือพวกนี้ไปวัดไป test ทดสอบนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาซื้อมานี่ก็ต้องซื้อมาตัวนึงเนี่ยเรามาลองพอได้แล้วค่อยไปซื้อค่อยสั่ง นะดูโค้ดดูอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ไปสั่ง นะครับ มันเป็นแบบนั้น มาวัดแอมวัดอะไรดูก่อนคัดเกรดดูก่อนนะครับ เพราะว่าข้างในนี่เรามองไม่เห็นนะครับเบอร์เดียวกันอยู่แต่ว่าสร้างมาเพื่อให้ใช้ได้กับสร้างมาเพื่อให้มันเป็นของแท้ของทนเนี่ย มันต้องมาคัดเกรดดูเนี่ยไอ้พวกอย่างนี้เนี่ย มันเป็นอย่างนั้นวะมันเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าไอ้พวกอย่างนี้ได้เปิดกระป๋องออกมาเนี่ยมันไม่รู้ยี่ห้อไหนยังไงเนี่ย มันก็รู้ <laughs> มันก็รู้สึกว่ามันจะเป็นของแท้กันทุกยี่ห้อเลย อย่าลืมสนับสนุนช่างวิทย์ เลิงนกทาด้วยนะครับ เฝ้าเหตุการณ์เหตุงานก็ได้เว้าหลายใหญ่ห้าง เปลี่ยนวอลลุ่มก่อนข่อยก็ได้ พบกันคลิปซ่อม เวลาเผลอแป๊บเดียวอ้าย มื้อนี้วันที่ 17 เดือน 10 แล้วอ้าย ตุลาคม 2567 คริสต์ศักราช 2024 ล่ะ จักหน่อยก็สิ้นปีละอ้าย โอ้ ชีวิตผมคือจั่งย่ำอยู่กับที่อยู่โดนแท้หยังวะ บ่ไปไสมาไสอยู่ เพื่อนคิดเห็นประการใดครับ ชีวิตเหมือนกับย่ำอยู่กับที่เด้อเดี๋ยวนี้ บ่ทันไปไสมาไสเลย ชีวิตวนลูป มื้อเช้ามาก็มาเฮ็ดงาน ยามมื้อแลงก็เลิกงานกลับไป ซ้ำซากจำเจอยู่ส่ำนี้ วนลูปครับอ้าย บ่มีหยังม่วนซื่นไปกว่านี้ละนะครับ พอได้ผ่อนคลาย พอได้เว้าในยูทูบ ให้หมู่มากดไลค์กดติดตาม ให้มาคอมเมนต์ ผู้ลางคนก็ด่าซ้ำ เอา ก็ได้ส่ำนี้นะครับ คันซั้นมันก็สิเกิดความเครียดหลายโพด เพื่อนคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์แหน่เด้อนะครับ ได้พบกันคลิปซ่อมครับอ้าย วันนี้ 17 ตุลา 2567 ครับ สวัสดีครับ